เสียดายที่ไม่ได้ลงนะฮะ เสียดายจริงนะ วิว วิวปล่อยมือ ทำไมกูเอากล้องกากามาถ่ายทุกที
ขาอ่อนแล้วไหมพี่
ไอ ไอไอ
อยากลงอ่ะ โคตรจมหลักอ่ะ อีกระเทยค่ะ
น่าจะลงไปที่เดิมนะ
โคลนเล่นมันจะไปเดินเขา
เดินลุยป่านะฮะเดินลุยป่านิดนึงเนาะ พี่ พี่ พี่เอ้ย เก้าอี้ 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 ไป
หลังๆนี่ไปไหว
วิทย์ว่าถึกจริงๆนะ ถึกมาก ดูหนุ่มๆแคมป์นิดนึงนะ วันนี้เก็บภาพบรรยากาศไปแล้ว ก็อย่าลืมติดตามใน เฟซบุ๊ก ผมก็แล้วกันนะ เสียดายแม่งกล้องกากอีกแล้ว กล้องตัดเลยไปเลย โอ้ย โอ้โห ถ่ายแม้กระทั่งรากกล้วยนะ <laughs> มึงจะปัดทำไมแล้ว ถึงฝนจะตกนะครับสี่คณะก็ยังอยู่เหมือนเดิมเอ้ยไม่ใช่สี่สิ เหลือสองแล้วนะครับ เอ้ยสามสามเนาะ มนุษย์กลับแล้ว เหลือเหลือแมสคอม เหลือเราแล้วก็ เหลือ วิศวะ ซึ่งวิศวะก็เพียงแข่งกันดีนิดนึงเนาะ นิดนึงนะครับ ผมผมก็คงพูดไม่ได้มากกว่านี้เดี๋ยวจะโดนตืบ ก็ หลังจากภาพบรรยากาศครั้งนี้ก็คงจะได้เจออีกเทปหน้าก็คงปีหน้านะฮะ แต่ไม่รู้ว่ากล้องตัวนี้จะได้อยู่กับผมอีกไหมนะฮะ กากเหลือเกิน ไอ้รูดไอ้รูดไอ้รูดอยากซูมไปดูแต่ซูมไม่ได้
เนี่ยกูรอมันเหนื่อยเนี่ย
รอเปลี่ยน ไม่ต้องหลบหรอกติดหมดแล้ว ไม่ต้องหลบหรอกติดหมดแล้ว บรรยากาศตอนนี้อยู่ตรงหลังสถาปัตย์นะครับ ใช่เปล่าไม่รู้เพื่อนเล่ามาอีกที นี่ครับเพื่อนเกณฑ์ของผมนะฮะ น้ำแดงน้ำแดงสัตว์เอามาให้หน่อย กลุ่มเพื่อนเกณฑ์ทั้งหลายนะฮะมาแล้วนะฮะกลับมาแล้วที่ด่าหาพ่อเลยเหรอ
กินเนี่ยเหรอ
อะไรวะ
ไม่ทำไม่เช้าแล้ว เหนื่อยเนี่ยพักก่อน
อุ้ย
เดี๋ยว
อุ้ย เสียดายแม่งลงไปไม่ได้นะ เหี้ยลึกเกิน จะวางหาผ้ามันตัวที่กูเนี่ย ว้าว ตัดเสื้อหมด
อาจารย์ไม่ดี
แต่แม่งไม่ทำเลย
อะไรนะว่าอะไรนะ ชื่อนู่น ชื่อนู่น เออ นี่ผมเนี่ยรถนะ ทำไมอ่ะเขาให้จับทุกคนเลยเหรอไม่ไม่ไม่
พระเอกมาแล้วนะฮะ
โอ้จับแบบนี้แล้วฮะ
หลังจากขุดคลองเหนื่อยไหมครับพี่
เลย
เหนื่อยนะฮะตอบมันได้ง่ายๆนะฮะ คำเดียวด้วย ไปไหนครับไอ้พวกนี้ ไปไหนครับ
เฮ้ยช่วยคุณฟอง
ไปโยนขุดคลองแล้วกลับบ้านแล้วพี่ ความจริงความจริงพี่ความจริงความจริง ของความจริงครับพี่ ไปแล้วนะ ก็ กลุ่มนี้ก็เหมือนเดิม นะครับพฤติกรรม สมควรแล้วครับ
ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย
เออกูก็ถ่ายวิดีโอเล่นไป ตัดซูมไม่ได้แล้วเที่ย ก็ไปติดตามใน เฟซบุ๊ก ของมันก็แล้วกันเนาะ ก็คงจะเก็บภาพไปเท่านี้นะครับผม โอเค ไว้เจอกันเทปหน้าครับ